สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้นเช่นเคย โดยที่ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 แกรกมงฟุตกับแบล็ค ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แกรกมงฟุตกับแบท ศึกลีกเอิงฝรั่งเศส แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มตรงบ้านเรา สนนราคาให้ทีมเยือนนะ บุกไปต่อที่ครึ่งลูก-5 แบรดกับแกงมงฟุต อันที่จริงชื่อชั้นทีมคงไม่ได้ห่างไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนัก แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอันดับและคะแนนในตาราง ค่อนข้างมีความชัดเจน อยู่กันคนละฟากฝั่ง นะ แต่วันนี้ภาพรวมจะเป็นอย่างไร เราไปไล่เรียงดูกัน เริ่มต้นเหมือนเดิม ตารางลีก ในตารางลีกเราจะเห็นได้ว่าแกรกมงฟุตคือทีมอันดับที่ 18 ของตาราง เป็นบ๊วยมีอยู่ 15 คะแนน โอกาสอยู่รอดยังมี แต่ก็ดูแล้วเหนื่อย เหนื่อยแน่นอน แต่ถามว่ามีไม่มี เพราะว่ากลุ่มที่อยู่ในโซนปลอดภัย คะแนนห่างจากพวกเขาแค่ 4 แต้ม 4 คะแนน มันไล่ทันได้ มันไล่แซงกันได้ มันอยู่ที่ว่าแกรกมงฟุตจะฟื้นคืนฟอร์มได้หรือเปล่า อันนี้แหละคือปัจจัยหลัก เพราะแข่งขันมาแล้ว 20 เกมเพิ่งชนะได้แค่ 3 นัด เสมอ 6 แพ้ 11 มันเป็นงานที่ไม่ง่าย ยิงประตูได้แค่ 14 เสียไป 32 นะคะ ส่วนทางแบทขึ้นไปอยู่หัวตารางเลย ไปอยู่อันดับที่ 3 นู่นเลย ลุ้นพื้นที่ยุโรปเลย มี 36 คะแนน การลุ้นแชมป์ลีกไม่ต้องพูดถึงเป็นไปไม่ได้ ยากเกินไป แต่การลุ้นแย่งอันดับที่ 2 จากนีซที่มี 39 มันคืออะไรที่ไม่เกินเอื้อม มันคืออะไรที่ไม่เกินความจริง และมันคือเป้าหมายของแบทที่พวกเขาวางไว้ เพราะนั่นหมายถึง แบทจะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ย ก็จะเป็นพวกลิวมั่ง นีซมั่ง โมนาโกมั่ง มาร์เซย์มั่งที่มันดูจะมีหวังอ่ะ แต่ฤดูกาลนี้มีแบทมาแจมด้วย นะ สนุกแน่นอน แสดงให้เห็นว่าวันนี้ทั้งแกรกมงฟุตทั้งแบท ต่างต้องการ 3 คะแนนเต็ม ด้วยเป้าหมายที่โคตรแตกต่าง นะครับ นี่คือการเจอกันระหว่างอันดับที่ 18 บ๊วย กับแบทอันดับที่ 3 ของตาราง ด้านผลงานกันบ้าง แกรกมงฟุตบวยครับผลงาน5เกมหลังสุด พวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2ก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายมากนักในฟอร์มช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ดีอะไร นะกลางๆกลางๆที่ว่าเนี่ยหมายถึงกลางๆเมื่อเอาไปวัดกับคุณภาพความเป็นแกลกมงฟุตนะ มันดูกลางๆ จะบอกว่าแย่เลยมันก็รุนแรงเกินไปจะบอกว่าดีมันก็ไม่ใช่ นะประมาณเนี้ยกลางๆการลงทุนกำไรเกมเดียวเจ้า2เกมขาดทุน2เกม หักลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนลบอยู่ดีควักเนื้ออยู่ดีเข้าเนื้ออยู่ดี ก็ถือว่า ขาดทุนนั่นแหละ ในขณะที่แบรดล่ะ แบรดผลงาน5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1ต้องบอกเลยนะว่าเป็นช่วงที่ผลงานแบรดดูไม่ดีเท่าไหร่กลางๆเมื่อเทียบกับความเป็นแบรดแล้วถือว่ากลางๆเลยชนะ2เสมอ2แพ้1เพียงแต่เมื่อดูในรายละเอียด ของ แมตช์ มันก็อดมีความน่าสนใจไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า3เกมหลังเนี่ย แมตช์ไม่มีชัยชนะเกิดขึ้นเลยเสมอ2แพ้1แต่3เกมดังกล่าวเนี่ยเป็นการเจอกับเปเช โคตรทีมถึง2เกม และเป็นการไปเยือนเปเชโคตรทีมถึง2เกมด้วยนะ เสมอเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งในบอลถ้วย ส่วนอีกเกมหนึ่งเป็นการเจอกับนีส เป็นใครครับก็นีสก็เป็นรองจ่าฝูงไงที่แบดมันอยากแซงหน้ามาอยู่อันดับที่2อ่ะ คือแบดเจองานหนัก มา3เกมติดมาเถอะ วันนี้พอพ้นจากโปรแกรมโหด เจองานเบาสุดคือมวยของตารางเลย วันนี้แม้จะเก็บ3คะแนนเต็มเพื่อ ยื้อแย่งกับนีสเรื่องอันดับได้อีกหรือเปล่า น่าสนใจมาก การลงทุนกำไร2เกมขาดทุน2เกมเจ้า1เกม หากลบกบหนี้แล้วถือว่าไม่บวกแล้วก็ไม่ลบ นะ ไม่บวกแล้วก็ไม่ลบ เพราะนั้นในภาพรวมของผลงานเนี่ย ก็คงต้องบอกว่าแบรนด์นั้นอาจจะดูดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าแกมพุทจะไม่มีเกมที่หนักๆนะ พวกเขาก็มีเกมที่แพ้2เกมที่ก็แพ้กับสามบุกนะ แพ้กับริวนะ เพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับแมตช์ที่เจอกับนีสกับเปเชมันหนักกว่าเท่านั้นเอง ก็เลยเล่าบอกเก่าเล่าสิบให้ฟัง ส่วนการเจอกัน5ครั้งหลังสุด ก็เห็นได้ชัดครับว่าแมตช์เอาชนะได้ถึง4ครั้งเสมอ1ครั้ง นะก็ดูดีกว่ามากๆในการเจอกันเลยนะสำหรับแมตช์ซึ่งอันนี้ชัดเจนมากเหลือเกิน นี่คือข้อมูลพื้นฐานของแกลกมงฟุตกับแบดที่ไล่เรียงมาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางลีก ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้าน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทีมเยือน การลงทุนของเจ้าบ้าน การลงทุนของทีมเยือน และการเจอกันว่าใครดีกว่ากัน ใครข่มใครไหม ก็จากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ก็ดูจะเป็นทางแบรดที่น่าสนใจกว่า มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 รายกันบ้าง วันนี้เจ้าทั้ง 5 รายในส่วนของราคาพู ปรากฏว่าพวกเขาก็ไม่ได้ลังเลใจอะไรนักหนานะ ปรับลดลงทั้งหมดในช่องทีมเยือนอย่างแบรด ลดลงทั้งหมด 5 รายครบถ้วน และในขณะเดียวกันก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด 5 รายครบถ้วนในช่องแกลกมงพุทธเจ้าบ้านที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น นะลดลงในช่อง ทีมเยือนหัวตารางและเพิ่มขึ้นในช่อง ทีมเจ้าบ้านท้ายตาราง โอกาสเสมอขึ้น 3 ลง 2 เพราะนั้นเด่นๆที่ราคาพูอยู่กับแบดครับ เจ้าเลือกแบด แฮนดิแคปครึ่งควบลูก-5ของแบด เจ้ายังคงยืนยันเชื่อใจทีมเยือนแบด เพราะปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย 5 รายครบถ้วนกระบวนความ ในขณะที่ช่องบอลรองเจ้าบ้านก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วนกระบวนความ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้จึงยืนอยู่กับแบดเลย และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน วันนี้บอลโอเคขอจัด แบรดวางใส่ต่อแบรดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะขอใส่แบดครับต้องถอนกันหน่อย ถอนกันจริงๆวันเสาร์นี่อะไรกันไม่รู้บอลบ้าบอคอแตก แมนซิตี้ก็เสมอตัวลิเวอร์พูลก็หูขาด นะลูตันทาวน์เก่งเหลือเกินแม่งแพ้คาบ้านแพ้กับใครเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกูละงง นะบอลมัดปกติดีดีฟูแลมนี่ไม่ชนะใครมาหลายเกม ดันมาเก่งเกมนี้อีกโอ้ยไปกันหมด เลยวันศุกร์ที่ได้มานี่วันเสาร์คืนเจ้าหมดเลย โคตรเซ็ง นะจัดแบดไปเลยครับตัวแรกครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบคุณมากๆครับ